วันนี้ตรุษจีน
ค่ะก็มาต้อนรับตรุษจีนกันเลยค่ะสำหรับเปิดศักราชใหม่นะคะก็มาเพื่อเรียนเชิญทุกๆคนละค่ะว่าใกล้เข้าสู่เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะก็ใครที่อยากจะมากินมาช็อปมาเที่ยวทั้งจ่ายไหว้เที่ยวเนี่ยก็มาที่นี่ได้เลยหรือว่าก็มีมาวันนี้มาในลุคแบบเครื่องประดับจัดเต็มมากเหมือนแบบ feel องค์หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มี inspiration มาจากหงส์แล้วก็ดอกเหมยเพื่อสื่อถึงความเป็นสิริมงคลก็มาทั้งทอง108 บาทแล้วก็มาเป็นเครื่องประดับเพชรทับทิมก็จัดเต็มมากค่ะวันนี้
อืม
กับเครื่องหัวเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ
การ อันนี้ใส่นานไหม
อลังการมากหนักไหม
ใส่นานค่ะ <laughs> คือต้องหาองศาดีๆว่าคือต้องให้เขา balance กันสองข้างอะไรอย่างเงี้ยมีน้ำหนักนิดนึงเพราะว่าเป็นทองคำแบบแท้ด้วยแล้วก็มีหลายชิ้นด้วยที่เอามาประกอบกันค่ะแต่ว่าเพื่อความสวยงามเราจะทนได้ค่ะ
เออตอนเดินเกรงไหมคะ
คือไม่ได้เกรงขนาดนั้นเพราะว่าคือ fix ดีมากค่ะก็จะเห็นว่าแบบยังหมุนได้อยู่อะไรอยู่
หรือนะเรียกเบลไม่ค่อยหันเพราะหนังหัวมาอย่างเงี้ย
เฮ้ย คอแข็งคอแข็ง
มันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็คือแบบเดี๋ยวกลัวเคลื่อนเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวอะไรใช่ค่ะ
องศา อ่า
แต่พี่กัดคุมแน่นเลยนะ
ใช่ค่ะพี่กาดเป็นห่วงเราหรือเป็นห่วงอะไรเอ่ย
แล้วเครื่องที่คอเป็นยังไงบ้างกับมูลค่า
<laughs> อ๋อก็แน่นอยู่ค่ะก็7 หลักอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมอย่างนี้เทียบกับที่ในเซฟของคุณแม่ได้ไหมยมีเซตอย่างนี้ไหมย
วันนี้จัดเต็ม <laughs> ไม่มีจ้ามีแบบแม่จิ๋วจิ๋วเองค่ะ
เออ
แม่ไม่เคย request หรอของขวัญตรุษจีนเนี่ย
คุณแม่เหรอคะ
ขอสักแผงหนึ่งได้
เซตเนี้ยเซตเนี้ย
โอ้โห
ไหม
แม่จ๋าเชื้อจีนเราอยู่ตรงใด
<laughs>
<laughs> แต่ว่าที่บ้านฉลองทุกเทศกาลอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
เออ
อยากให้เบลฝากกิจกรรมตรุษจีนที่เซ็นทรัล
แคมเปญนี้หน่อยอืม
ค่ะก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะใครที่อยากมารับบรรยากาศตรุษจีนค่ะก็สามารถมาที่นี่ได้เลยและที่สำคัญคือถ้าใครอยากจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เขาก็อัญเชิญมาให้ด้วยค่ะยังไงก็เรียนเชิญด้วยนะคะ
ที่เดียวจบครบนะคะ
ค่ะที่เดียวครบจบเลยค่ะ
เออ
อย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่มีเชื้อจีนแต่คนข้างๆเราเป็นจีนจีนเลยนะ
อ๋อเหรอคะ <laughs> ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกคือฉลองทุกเทศกาลอยู่แล้วไม่ว่าจะแบบเรามีความเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องคือเราก็นับถือหมดแหละ
เอาหมด
เอ
อย่างเงี้ย
คุณวิวเขาชวนไปฉลองตรุษจีนบ้านเขาไหม
อืม
ยังไม่มีการพูดคุยค่ะ
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้มี plan ค่ะ
อ๋อ
จริงๆมันมีเกงไม่ใช่ต้องไปเจอครอบครัวเขาเพราะครอบครัวเขาค่อนข้างใหญ่
เอิมก็ถ้าตอนแรกๆก็จะตื่นเต้นนิดนึงค่ะเพราะว่าแบบคนเยอะแต่ว่าคือที่บ้านก็น่ารักค่ะก็บรรยากาศดีแบบสนุกสนานเฮฮา
เออแสดงว่า
ค่ะ
อืม
พิธีจีนเราก็ได้อยู่
อะไรอ่ะ
พิธี
ที่จีนเราก็ได้อยู่
หลายคนเออหลายคนแซวว่าชุดนี้เป็นชุดยกน้ำชา
อ๋อเหรอคะเอ้ยเบอร์นั้นเลยเหรอคะ ใช่เหรอคะเขา
อ้าว
โยนผ้ากันด้วยเหรอ
โอ้
เออ
เออ
เออความจริงเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออไม่ว่าจะแบบเหมือนพิธีของอะไรอ่ะเบลก็ร่วมด้วยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเท่าที่แบบเหมือนคนเห็นอย่างเงี้ยค่ะก็ร่วมได้หมด
แสดงว่าทุกวันสำคัญเราสามารถไปได้หมดหมายถึงว่าตรุษจีนสงกรานต์อะไรเงี้ยเบลก็คือ
ใช่เพราะว่าเราชอบเทศกาลมาก ค่ะ
เออ
เออ
อะอย่างล่าสุดกับภาพที่8วิทำให้คนฟินแฟนเขาแต่เราฟินมาก
ประตู
แฟนเขาแต่เราฟิน
อ๋อ
สัตหีบใช่ไหม
เออ
อ๋อค่ะใช่ก็มีโอกาสไปทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกับครอบครัวคุณวิวนั่นแหละค่ะ
เออ เออแต่คลิปออกมามีสองคนไงหวานหวาน
เออเออ
<laughs> ก็คือไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ความจริงแล้ว
แปดวิ
<laughs> ก็เดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือก็มันเป็นช่วงเทศกาลแล้วก็คนค่อนข้างเยอะค่ะก็จะได้เจอเหมือนว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคนที่ติดตามเขาก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยถ่ายคลิป
เออ
อืม
ค่ะ
หลายคนแซวว่าเป็นบอดี้การ์ดคุ้มกัน
โอ้ไม่หรอกไม่หรอกค่ะก็ปกติแหละเพราะว่าด้วยความที่เหมือนคนเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูแลตลอดค่ะ
อืม
อย่างเวลาเดินอย่างนั้นแล้วคนแบบว่าให้ความสนใจมันรู้สึกไงมันเก่งไหมหรือว่ามันต้องแบบมือไม้จะไปอยู่ตรงไหนหรืออะไร
ไม่ได้คิดอะไรถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันก็แบบมันก็เขินๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยาก
อืม
take attention ก็ทุกคนก็เออทานข้าวทานอะไรต่อไปเถอะค่ะอะไรประมาณนี้
แสดงว่าเรารู้ใช่ไหมว่าคนที่ในร้านเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า
เขาก็มอง
ก็เขาก็มองเลยก็มีเรียกชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอถ่ายหน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขามีอุ๊ยอุ๊ยแซวๆอย่างนี้ไหม
ไม่ค่ะไม่
แล้วคุณบิวเขาเขินไหมคะ
ก็ค่อนข้างเขาไม่ค่อยเหมือนชินกับการออกสื่ออะไรอย่างงี้ด้วยไง
เออ เออ
เออเขาว่าไงบ้างคะได้โดนแอดโดนถ่ายเยอะแยะทั้งร้าน
คะ ความจริงก็ไม่ได้ว่ายังไงอะค่ะคือเหมือนทุกคนก็ค่อนข้างน่ารักกับเราด้วยไม่ได้มารบกวนความเป็นส่วนตัวหรือตอนกินข้าวหรือตอนอะไรก็คือจะไม่มีอะค่ะก็เลยแบบโอเค
เบลรู้สึกไงหลายคนพอได้ถ่ายเราบอกพี่เบลขอถ่ายหน่อยค่ะอยากไปซาฟารีเวิลด์ก็ขอถ่ายหน่อยค่ะขอถ่ายหน่อยค่ะมันรู้สึกไงที่เขาให้พื้นที่เรา
คืออะอย่างล่าสุดเบลไปดูหมูเด้งอย่างเงี้ยคือทุกคนก็น่ารักมากคือเขาก็เห็นเบลนะแต่ก็เออเขาก็ถ่ายเองอะแบบเหมือนถ่าย
อ่า
candid อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือค่อนข้างให้ความเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ
อืม ต้องเตรียมแบบคุณวิวไหมให้แบบทำใจนิดนึงอะไรอย่างงี้
คือเบลก็อธิบายแหละค่ะแต่ว่าคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรด้วยความที่เขาไม่ได้รู้จักวงการนี้เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนกระแสจะอะไรขนาดนี้อย่างเงี้ยก็ต้องปรับตัวนิดนึงค่ะ
เออ
อย่างช่วงเดือนที่แล้วที่เขาไปลงเรือยอชต์ไอ้ลงเรือเจ้าพระยาแล้วอุ้มหมาหลายคนก็เข้าไปเม้น
อ๋อค่ะ
ว่าเกิดเป็นเบลไม่ได้เกิดเป็นหมาแทนก็ได้ไหม
<laughs>
เห็นใช่ไหมรูปนั้นน่ะ
เห็นค่ะแต่ว่าก็เหมือนคนอื่นส่งมาให้ดูอีกทีก็เออตลกดีเดี๋ยวนี้แบบชาวเน็ต
เออเออเออ
create อ่ะ <laughs> ค่ะ
เออ
เออแล้วคุณวิวเขามียังไงบ้างกับ feedback กับเมนต์นี้
ก็เขาก็บอกว่าเออก็ชาวเน็ตตลกดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อืมอ่ะวันเกิดค่ะ
อืม
อ่ะวันเกิดที่ผ่านมาค่ะ อ่ะยังไงคะดู
ค่ะ
อ่าคนเต็มไปหมดเลย
ทำไมหรอ
วันเกิด
วันเกิด
วัน
ค่ะ
ที่ผ่านมา
เกิดวันเกิด พิเศษกว่าทุกๆปีแน่นอน
พิเศษกว่าทุกปีในแง่ที่ว่าอยู่ประเทศไทยคือ
อ่า
ก่อนหน้าเนี้ยส่วนมากจะไปเที่ยวต่างประเทศแล้วชอบเที่ยวข้ามปีไงคะแบบฉลองปีใหม่ด้วยแต่ว่าปีนี้เออ
ค่ะ
ตัดสินใจกลับมาแบบเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็มีปาร์ตี้แบบเล็กๆเป็นหมูกระทะแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาก็ปาร์ตี้ birthday ด้วยคริสต์มาสด้วยปีใหม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านใช่ก็เป็นบรรยากาศแบบชิลๆไม่อะไรอยู่ที่บ้านค่ะ
รวบตึงเลย อืม อ่ะแล้วไง
แล้ววันเกิดปีนี้ก็คือมีของขวัญพิเศษเป็นความพิเศษอย่างนี้ด้วยไหมคะ
อุ้ย <laughs> เออก็ เออ <laughs> ก็ใช่ก็ได้ ค่ะ
เออ
ระหว่างของขวัญที่เขาให้กับวิวอันไหนพิเศษกว่ากัน
กับอะไรนะ
ของขวัญที่วิวให้กับตัววิวที่มาเป็นแฟนเราอันไหนพิเศษกว่ากัน
เออ
มันเป็นคำถามอะไรกันเนี่ยช่วย
อ่า
มองลงแล้วนะเนี่ยเออคำถาม
ด้วย เออก็งงก็ทุกคนก็เป็นของขวัญของเบลนั่นแหละค่ะ
เออ
คนอยู่รอบตัวก็ทุกคนที่ทำให้เรามีความสุขเรายิ้มได้หรือแบบเออ happy อย่างเงี้ยก็ทุกคนก็ถือว่าเป็นของขวัญ
เออ ไออย่าง
อืม
ค่ะ
เขาทำอะไรให้เรา happy บ้างคะ
อะไรนะ
เขาทำอะไรเรา happy บ้างคะเขาทำอะไรบ้างให้เรา happy ทุกอย่าง
ก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรก็ happy แหละ ค่ะ
ไม่ต้องการ
อะไรหรอ
ไม่ต้องการ
อะไรก็แค่เขาเป็นเขาอย่างงี้ไง
อ๋อ
ก็โอเคแล้ว
เออ อ่ะเขามีใครของขวัญเลยไหมครับ
มีค่ะก็มีอยู่ค่ะ
นิ้วไหนดีคะ
เอาเงียบจัง
<laughs> ลุ้นอยู่
ก็มีก็
ลุ้นอยู่ว่าเขาให้
เป็นแบบเหมือนของขวัญเขาเรียกว่าอะไรเหมือน เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นว่าเราเหมือนทำงานเยอะอะไรอย่างงี้เขาก็จะห่วงสุขภาพ
อืม
ประมาณนั้น
อิจฉามีคนเป็นห่วงด้วย
ว้าว แม่ก็
ถ่ายรูปมันอยู่
ไหว้ไหว้ เขามีให้ไหว้
ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ
เออ
ใช่
ต้องขอใช่ไหม
มีนะเขามีให้ขอเรื่องความรัก
เขามีให้ไหว้ขอ
โอเค
ให้ขอแล้วว่า
ไม่งั้นให้เบลพานำไหว้
ขอได้ทุกเรื่องนะคะที่นี่
เออ
ค่ะ
มาได้ค่ะ
ให้เบลนำไหว้ได้ไหมคะ
เออ
ไปเดี๋ยวเลิกสัมภาษณ์ค่ะไป
เอาไปไหว้
เดี๋ยวพาไป
เอาชวนไปไหว้แล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
เออ อ่ะเห็นมีไป
อ่า
เยี่ยมญาติญาติคุณพ่อ
ใช่ค่ะก็ปีนี้เหมือนพาคุณแม่กลับอังกฤษค่ะก็ไปเยี่ยมญาติในรอบแบบนานมากที่ไม่ได้ไปค่ะก็ เออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเขาก็มีลูกมีหลานกันแล้วเราก็เออสดชื่นเลี้ยงหลานความจริงเป็นเหลนด้วยมั้ง <laughs> ถ้านับตามศักดิ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อบอุ่นดีค่ะ
โอ้
เป็นไงบ้างได้ไปเจอแบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ค่ะคือเหมือนไม่ได้เจอกันมาค่อนข้างแบบสักพักหนึ่งเพราะว่าเรื่องติดเรื่องโควิดด้วยเดินทางไม่ได้อะไรเงี้ยความจริงก็กะว่าจะไปหลายปีแล้วค่ะทีนี้ก็ได้ไปก็ได้รับบรรยากาศดีๆอากาศสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนไปชาร์จแบต
พอแล้ว
อ่ะสุดท้ายแล้วเบลอวยพร
ตรุษจีน
อ่ะตรุษจีนเลยค่ะ
ตรุษจีน
ค่ะก็ปีใหม่ด้วยแล้วก็ตรุษจีนด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะแข็งแรงแข็งแรงคิดอะไรสมหวังทุกๆอย่างนะคะขอให้เป็นปีที่ดีปังๆก็ประสบความสำเร็จในทุกประการเลยนะคะ Happy New Year ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณเบล
เขาอวยพรอยู่กูก็พูดปีหน้าเขาแต่ แล้วกูจะพรยังไง
โอเค
ขอบคุณค่ะได้ค่ะ
อ่ะอวยพรหน่อย
จริงๆยืดหน่อยหน่อย เบลเบลเบล
อ่ะขออีกรอบเบลขออีกรอบนึงนะคะ อ่ะมาเบล
ถ่ายรูปไปหน่อย
ชื่อร้านอะไรนะ